อ่าสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับพบกับคุณครูวัฒนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับในการอธิบายแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เอาวันนี้ครูจะมาอธิบาย นะครับ การคูณโดยการใช้สูตรคูณนะครับการคูณโดยใช้สูตรคูณซึ่งในบทนี้ก็จะเป็นการคูณแค่หนึ่งหลักนะครับก็คือ อ่าคูณถึงแม่เก้านะครับคูณถึงเก้านั่นเอง การใช้สูตรคูณก็ไม่ยากนักเรียนก็มี คูณทุกวันนี้มันก็หาง่ายนะลูกนะ ทีนี้มาดู ตัวอย่างคุณยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดู สูตรคูณแม่สองตัวอย่างเช่นสูตรคูณแม่สองเห็นไหมสูตรคูณแม่สอง อันดับแรกเขาเขียนหนึ่งถึงเก้ามาก่อนเห็นไหมหนึ่งถึงเก้าแล้วเอาสองมาคูณทีละตัวสองคูณหนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นสิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า แปดก็ประมาณนี้ ทีนี้เขียนแบบใหม่ เขียนเรียงใหม่ เอาเอาสองขึ้นก่อนเอาแม่สองตัวสองขึ้นก่อนแล้วค่อยมา แล้วค่อยมาเขียนคูณทีละหนึ่งถึงเก้าเนาะค่อยมาเขียนหนึ่งถึงเก้า สองคูณหนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นสิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันเนาะลักษณะเดียวกันนะเนี่ย การคูณแม่สามก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับการคูณแม่สามก็เป็นลักษณะเดียวกันหรือแม้แต่การคูณแม่สี่เห็นไหมเนี่ยแม่สี่ที่อยู่ในแบบหนังแบบนักเรียนนะหน้ายี่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้ครูอยู่หน้ายี่สิบเจ็ดนะ แม่สี่แม่ห้าอย่างเงี้ยนักเรียนก็ไปดูนะครับไปฝึกท่องนะครับไปฝึกท่อง อ่าไปฝึกท่อง ห้าห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสองเป็นสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าอันนี้ก็ไปฝึกท่องให้มันได้ให้มันขึ้นใจนะครับให้มันขึ้นใจสำหรับงานวันนี้ก็ไม่ยากนะ วันนี้ก็ไม่ยากเนี่ย อันนี้แม่เจ็ด แม่หก แม่หกแม่เจ็ด แม่แปดแม่เก้านะครับแม่เก้าแต่ทีนี้ความสำคัญของแม่เก้ามันเป็นอย่างนี้ลูกความ เก้า แม่มี มีลักษณะพิเศษด้วยนะ เนี่ยเนี่ยมีลักษณะพิเศษ ก็คือ มันสามารถใช้ ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยใช้นิ้วมือของเราเนี่ยเป็นตัวคูณได้เป็นตัวคูณได้นะลูกนะอ่าเป็นตัวคูณได้ อันนี้ครูมีคลิปอีกอีกอันหนึ่งนะที่ครูถ่ายคลิปไว้อัดคลิปไว้ว่าการใช้มือ คูณแม่เก้าทำยังไงเดี๋ยวนักเรียนไปดูในคลิปได้นะ ไปดูในคลิปได้นะครับ อ่ะนี่มาดูงานที่ครูจะให้พวกเราทำงานที่ครูจะให้พวกเราทำก็คืออ่าในหน้า หน้านี้ หน้าสามสิบเอ็ด ก็ไม่ยากหรอกลูกไม่ยาก เราไปเติมเติมเลขลงในช่องว่าง ให้ถูกต้องนะครับโดยพอเราไปดูที่ไหนไปดูที่สูตรคูณครับไปดูในสูตรคูณซึ่งอยู่ซึ่งอยู่ใน หลังสมุด ของพวกเราอยู่แล้วหลังสมุดพวกเราเช่นสองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่อันนี้ก็ไปหาดูไปดูในสูตรคูณนั่นนะไปเติมให้มันครบนะครับ ฝึกเติมแล้วก็ฝึกท่องเลยนะ งานหน้านี้ก็ผ่านไปแล้วนะต่อหน้าหนึ่งที่มาส่งคุณครูนะครับก็คือ สามสอง ก็ไม่ยากอันนี้ก็ไม่ยาก ไปดูสูตรคูณได้ไปดูสูตรคูณแล้วก็มาเติมลงให้มันครบอ่า เติมให้มันครบนะลูกนะมาเติมให้มันครบ ทีนี้สิ่งที่มันจะ หลายคนอาจจะงงหรือเปล่านะครับนี่ ไปดูยังไงตัวนี้ดูยังไง ถ้านักเรียนจะเติมตัวเลขที่เหลือในในช่องว่างเนี่ยนักเรียนไปดูสูตรคูณแม่อะไรแม่สาม นักเรียนไปดูสูตรคูณแม่สามว่าสามคูณอะไรได้สิบสอง อ่าสมมติว่าดูสูตรคูณแม่สามนะสามคูณอะไรได้สิบสองไปดูในหนังสือก็ได้หนังสือที่ เนี่ยแม่สามสามได้สิบสอง นี่ไงสามคูณอะไรได้สิบสองครับ สามคูณอะไรได้สิบสองสามคูณสี่ใช่ไหมสามคูณสี่นักเรียนก็กลับ ไปเติมสี่ อ่าเอาสี่มาเติมเอาสี่มาเติมในช่องนี้เอาสี่มาเติมในช่องนี้ อ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้นักเรียนอยากจะดูตัวต่อไปดูตัวต่อไป อะไรคูณเจ็ดอะไรคูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดอะไรคูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดนักเรียนก็ต้องไปดูสูตรคูณแม่ แม่เจ็ดนักเรียนต้องไปดูสูตรคูณแม่เจ็ดแม่เจ็ดอยู่ อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงอยู่ตรงนี้สูตรคูณแม่เจ็ดอยู่ตรงนี้นะสูตรคูณแม่เจ็ดอยู่ตรงนี้นี่เจ็ดอะไรยี่สิบแปด เจ็ดอะไรได้ยี่สิบแปดไงเจ็ดกับยี่สิบแปดเห็นไหมเนี่ยก็คือคูณอะไรคูณสี่นักเรียนก็กลับไปเติมสี่ ที่แบบฝึกหัดของนักเรียน อ่าไปเติมสี่ นี่สี่อ่าบังเอิญมันบังเอิญมันเป็นสี่เฉยๆนะมันอาจจะไม่สี่ทั้งหมดนะลูกนะมันอาจจะไม่ใช่เลขสี่ทั้งหมดนะ เอาอีกสักข้อหนึ่ง อีกสักข้อหนึ่งนี่ โอ้ยอันนี้ง่ายมากเลยอะไรคูณ อะไรคูณหนึ่งได้แปดก็ต้องเป็นแปดง่าย สิบสี่ก็ง่ายอะไรคูณแปดเราได้ศูนย์ ได้ศูนย์ก็ต้องเป็นศูนย์นั่นเองนะลูกเนาะ อ่ะ เอาไหนดีเอาเอานี่ละกันเอานี่ละกันอะไรคูณแปดได้หกสิบสี่อะไรคูณแปดได้หกสิบสี่นักเรียนก็ไปดูสูตรคูณแม่แปด แม่แปดอยู่ไหนเอออยู่นี่สูตรคูณแม่แปดอยู่นี่นะ อะไรคูณแปดได้หกสิบสี่ หกสิบสี่ในหกสิบสี่อยู่นี่แปดอยู่นี่อ๋อเป็นแปดเหมือนกัน เป็นแปดเหมือนกันนักเรียนก็เอาแปดไปเติมลงในช่องว่างนะครับในแบบฝึกหัดของนักเรียนไปเติมให้มันได้ คูณแปดปั๊บแล้วนักเรียนก็ไปดูเองนะครับในสูตรคูณเนาะอันนี้ไม่ยาก คุณมีตัวช่วยอยู่แล้ว นะครับก็หวังว่าพวกเราคงจะสนุกกับการทำงานแล้วก็ตั้งใจเรียนรู้นะครับขอให้เราปลอดโรคปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้